สวัสดีครับ มาพบกับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลกวันพุธที่ สามสิบ พฤศจิกายน เป็นนัดสุดท้ายของกลุ่ม D และกลุ่ม C ครับ เริ่มกันด้วย เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาครับ ตูนิเซียกับฝรั่งเศส และอีกคู่ครับในกลุ่ม D ออสเตรเลียพบกับเดนมาร์ก และเวลา สอง นาฬิกาครับ กลุ่ม C คู่นี้น่าจะมันโปแลนด์กับอาร์เจนตินาครับผม และอีกคู่ครับในกลุ่ม C ซาอุดีอาระเบียกับเม็กซิโก ลุ้นกันเข้ารอบครับ โปแลนด์กับอาร์เจนตินาต้องการชัยชนะทั้งสองทีมครับ น่าจะใส่กันมัน น่าจะใส่กันยับ ซาอุมีอยู่สามแต้ม เม็กซิโกมีหนึ่งแต้ม คู่นี้ถ้าใครมีชนะ ก็อาจได้เข้ารอบเหมือนกันครับผม รอลุ้นรอเชียร์กันครับ เวลาสี่ เวลาสี่ทุ่มและตีสองครับ ของวันพุธที่ สามสิบ ของเย็นนี้ครับ